สวัสดีครับ วันนี้กลับพบกับช่อง suphakinchannel เช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูเรื่องของเรื่องราวของวอลเลย์บอลเนชั่นลีกครับ ซึ่งทางบัลแกเรียนะครับ ได้เข้าร่วมการแข่งขันแทนชาติรัสเซีย ซึ่งได้ถูกแบนไม่ได้ให้เข้าร่วมการแข่งขันเราอยากไปดูเนื้อข่าวกันเลยครับ ถ้าอันนี้ก็แปลมาจากเว็บไซต์ FIVB นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเว็บไซต์ FIVB ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โปแลนด์และบัลแกเรียเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ทีมชาติหญิงบัลแกเรียเข้าร่วมรายการ VNL สองพันยี่สิบสอง FIVB และวอลเลย์บอลเวิลด์ได้ประกาศว่า ประเทศโปแลนด์จะเป็นเจ้าล่าเจ้าภาพจัดการแข่งขันประเภทชายในสัปดาห์ที่ สาม ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง สิบ กรกฎาคม ขณะที่เมืองโซเฟียประเทศบัลแกเรียจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันสำหรับผู้หญิงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ถึงมิถุนายนถึง สาม กรกฎาคม ภายหลังการย้ายตำแหน่งวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง มีกำหนดจะจัดขึ้นในรัสเซีย เมืองกระดานในโปแลนด์เตรียมเป็นเจ้าภาพร่วมการแข่งขันแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก FIVB กับเนเธอร์แลนด์ในปลายปี ขณะที่เดียวกันเมืองโซเฟียและบัลแกเรียจะเป็นเจ้าภาพการแข่งขัน VNL สองพันยี่สิบสอง สำหรับผู้ชายในสัปดาห์ที่ สอง นอกจากนี้ เนื่องจากทีมชาติทีมชายและทีมหญิงของรัสเซียไม่ได้รับอนุญาตไม่ได้รับใบอนุญาตให้เข้าร่วมการแข่งขันกิจกรรมระดับนานาชาติและระดับทวีปจนกว่าจะมีประกาศเพิ่มเติม วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติบัลแกเรียจะแข่งขันใน VNL สองพันยี่สิบสอง ทีมชาติแทนที่สำหรับ VNL สองพันยี่สิบสอง ของทีมรัสเซียนะครับ ของผู้ชายก็จะประกาศในภายหลังครับว่าจะมีการโยกย้ายหรือเปล่า นี่ครับก็เป็นโปรแกรมนะครับ เป็นกำหนดนะครับ ก็เอาบัลแกเรียแข่งแข่งรัสเซียนะครับนี่ครับก็เป็นข่าวอัปเดตเพิ่มเติมจากทางช่องของเรานะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ